ผูช้ชมชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับอ่กผมสเกลิบีนในรายการโบนาฟทีวีอีกครั้งแล้วน,นะครับเย้และเกมที่ทุกท่านกำลับบงรับชมอยู่ในตอนนี้นะั่นก็คือทเ e ลโดสกอร์ไฟ5เกลิบนะครับ เกมนี้ครับผลิตโดยค่าย Bel Santa Game Studio นะครับและนี่ผมกำลังจะไปที่ไหนไม่รู้นะครับติดตามชมต่อไปรู้สึกว่าเรา ก็มันก็คุยกันไปนะครับก็ไม่รู้ผมจะเล่นไปถึงขนาดไหนนะก็ไม่เล่นไกลหรอกเกมนี้ก็ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะที่ผมมาแคสเกมนี้นะคนจะสงสัยว่าแคสทำไมเกมเก่าๆก็มันก็ครบรอบหนึ่งปีของเกมนี้แล้ว วันที่สิบเอ็ดนี้ก็จะครบรอบหนึ่งปีเกมเต็มๆนะครับของเกมนี้ผมก็เลยจะมาเล่นกันให้ท่านได้ดูก็ขอแฮปปี้บดย์ให้ให้กับสกาลิมก็แลวกันนะครับเย่ตอนนี้เรารู้สึกว่าเราจะเป็นหนักโทษซึ่งโดนจับมาทำไมก็ไม่รู้นะฮะสวยสวยสวย ก็ตอนนี้คลิปของพวกเราก็สามารถมีสามารถอัดได้เกิน15นาทีแล้วนะก็ถือว่าไม่ต้องตัดไปมาแบบเดิมแล้วก็ถือว่าดีเลยแหละอืม ผมจะไม่ขอแค่กินมีให้จบก็แล้วกันนะเพราะว่าถ้าแค่กินมีจบละก็พอดีได้เป็นยูทูปพัทเนี่ยพอดีเข oh, yeah, ียมันยาวจริงจริง When I was I a ก็ปล่อยใ m ้มันพูดไปที่ผมปรับภาพเป็นอ <laughs> ัลต้านะเนี่ยหรือว่าหายก็ไม่รู้อืมประมาณนะั้น <laughs> แล้วก็ถือว่าโอเคแล้ว <laughs> ตอนถ่ายนี่เฟรมเรทอยู่ที่ประมาณยี่สิบประมาณนะฮะ <c oughs> ก็ยังไม่ทำอะไรนอกจากสายหัวไปมาเนี่ยเฟรมเรทก็ <laughs> <laughs> end of the line let's go shouldn't keep the gods waiting for us <coughs> <coughs> no wait before you face your death with some courage you have to no, tell them we worked no, with you this is a mistake step towards the block when we call your name no, one no. at a time Empire loves their damn lists Ulfric Stormcloak, Yarl of Windhelm. It has been an honor, Yarl of Ulfric. Mm -hmm. Rail off of Riverwood. No yeah. care of Rorikstad. No! I'm not a rebel! You can't do this! Halt! You're not gonna kill me! Archers! t ้ e วเดินมาท a อ่ะให้เดินมาทำไมอะอาตอนนี้เราก็จะได้เปลี่ยนตัวละครมาดูกันเถอะว่ามันมีอะไรบ้างอื คนธรรมดาเนี่ยแหละดีที่สุดละอิมพิวเซนยนวูดอีฟเป็นคนธรรมดาดีแล้วครับความขามวยสวยอึมอปรับสุดนี่ก็คือผู้หญิงนะปรับอันนี้ก็เป็นผู้ชาย ไมีเครื่องหญิงเครื่องชายไหมผมไม่มีอ๋อเป็นหน้าตาแบบนี้ดีสุดละสกินโทนสีสดีประมาณไหนประมาณน,นี้อ่ากำลังดีให้มันดูมีบึกบึนบึกบึนส่วนเรื่อง,องผม ก็เกมนี้ก็ให้อิสระกับเรามากก็เป็นโอเพนเวิร์ดพอกมากเลยทีเดียวนะอือผ่านชีวิตอะไรม,มาบ้างอ่ะโอ้โหเวลาได้ละดีสุดละปรับอะไรอ่ะจะไปปรับมนเลย Hai nih Hai Hai ini ya mau ไม่รู้แล้วไปดูที่ตาเลยดีกว่าจุ๊บจุ๊บนี่สีตาสีตาเลือกอะไรนียอ่ะไปต่อนี่อะไรอะ่ะคิ้วปาก ไม่ต้องไปใส่ใจมากผมเลือกรูปแบบผมได้ให้มันดูเท่ๆอันไหนเท่สุดอ่ะนี้ก็แล้วกันมีเข้าขนาดไหนเต็มที่ครับเกมนี้ความเป็นอิสระนะฮะนี่ประมาณนี้กแล้วกันเค ตั้งชื่อตั้งได้ปะเนี่ยกด R ดัน <S 1> <S 1> เราจะต้องเปลี่ยนชื่อก่อนเปลี่ยนยังไงเปลี่ยนยังไงเปลี่ยนไม่ได้เป็นเถินไม่ต้สนเราเป็นนักโทษ อ๋อเนี่งเอาเป็นสเกลลี่บีกนแล้วกันนะฮะเอนเทอร์อกูไม่มีชื่อในนนะนี่กบ้านได้แล้วใช่ไหมกบ้านเอ้า อ้าวกูไม่มีชื่อในนั้นทำไมกูต้องตายด้วยมอดไม่ยุติธรรมอ่ะทำไมวะไม่ยุติธรรมอ่ะโอ้อะไรวะต้องมาตายที่นี่เหรอเนี่ยแองชื่อไม่ได้มีอยู่ในนั้นคงไม่ได้เป็นนักโทษนะรว่ย You started this war, plunged Skyrim into chaos, and now the Empire is going to put you down and restore the peace. What was it? It's nothing. Carry on. Yes, General Tullius. Give them their last rites. As we commend your souls to Etherius. Blessings of the eight divines upon you. For the love of Talos, shut up and let's get this over. book... As you wish. Come on! I haven't got all morning. My, My ancestors are smiling at me, Imperials. You say the same. Oh, shit. Oh. -ho. น ah> ี่กูต้องเป็นแบบนั้นเหรอเนี่ยไม่จะกลับบ้านไปเดินไม่ได้ไม่ไม่นะเสียงอะไรนี่ผมไม่เคยเล่นเกมนี้นะหรือเปล่าเคยนิดนึงนะ แต่ไม่ได้เล่นอะไรขนาดน,นั้นแหละก็มาดูเลยไม่รู้เรื่องเลยนะไม่มึงจะเดินไปทําไมกูมจะกลับบ้านไม่มึงอย่าคุกเข่านะอย่าคุกเขา่ากูจะกลับบ้านไม่ไม่ไม่ไมึงอย่ามึงเห็นหัวนะ่มไล่ะมึงกลัวไหม,มจะหันหน้าไปหาม,มันทําไมวะเอ้เสียวว่าเดิมวะเฮ้ยอะไรวะข้างหลังเฮ้ยเพืพ่อนเพื่อนเพื่อนมอง,งหลังอ<ว>กอนเลยเฮ้ยกูไม่ได้รอเล่นนะเฮ้ยน,น,น,นั่นมัน มังกรใช่ปะเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยน่ะเออเออเออเกิดอะไรขึ้นกุดเอาเป็นว่าเราตามมันก่อนก็แล้วกันนะ

โอ้ยยิ่ไม่บอกไม่กล่าวุณสักคำะจะกวัวโดดเหรอแน่ใจเปล่าววอรดดออกแล้ว,ลว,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 ม,ลวมีอะไรกัน

ตามท่านนี้เราก็ตามมันไปเรื่อยๆไม่ต้องทำอะไรมากอะไรมากเราต้องเข้าไปในนั้นนัโอ้โหโลกทันด้วย They Looks like we're the only ones who made it. Was that really a dragon? Or bring us at the end times? We should keep moving. Come here. Let me see if I can get those bindings off. There you go. Take a look around. There should be plenty of gear to choose from. I want to see if I can find something for these bones. มีอะไรอีกมีอะไรผมโดเทพเจ้านักโตเราจะต้องใช้อาวุธแป๊บนึงนะ เข้าสูงออกได้ปกติเลยอ่าผมจะตอนนี้ผมจะเล่นเป็นแบบว่าผมจะเล่นเป็น first person นะโอ้าไหมอ้มาวมาซ์ไปๆๆๆๆๆจะออกไปจากที่นี่แล้ว ูรู้แล้วรู้ตั้งแต่เกิดแล้วชิงเก็บไหมวะอันนี่กดอาร์นะครับเพื่อเก็บเอาเลยนี่มาเลยมาเลยไหนเพื่อนเรอ ไม่มองกูเลยล่ะไม่ใช่วิญญาณนะเว้ยตายเตะใต้ตายแดงเออนั่นแหละโหัวไปปะแล้วมีสีไฟยืนยันตั้งอดูดดูดดูกดอาเพื่อเทคอ๋อโอ้โอ กดเทคอพวกนี้หมดแล้วให้รอคุณด้วยสยิผมก็กดเพื่อดูไอเทมอันไหนมันดีกว่าอันนี้เราใช้อยู่หรือเปล่าก็เอาเป็นว่าใช้โล่กดอีเวออ e คิ i ปใช่แล้วให้ต่อ อันของของใหม่ก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วหรือเปล่าไม่รู้ <c oughs> อ,อ่โอเคโอเค,อเคแถบเพื่อออกมาอันนี้ผมก็จะมีโล่กับมีดาบแล้วกดอาเก็บก่อนนะโอเคนี่เห็นไหมผมก็มีโล่แล้วเย้คอสเกมนี้นะครับใครที่ถนัดแับไหนก็เฮ้ย ตอนไหนก็เต็มที่เลยตอนนี้ผมจะใช้เฟิร์สไปก่อนก็แล้วแต่คุณอะ up t o you เมียาให้เรากดอาเก็บหมดไป let's go m o รู้สึกด้ว่าต้องมีอะไรแน่นอนนี่ไงถูกแล้วผมไม่ต้องทำะไรมากเลย Happened along just in time. These boys seemed a bit upset at how i had been entertaining their comrades. Don't you even know what's going on? A dragon is attacking Helga. A dragon. Please. Don't make up nonsense. Although come to think of it, I did hear some odd noises coming from over there. Come with us. We need to get out of here. You have no authority over me, boy. Didn't you hear me? I said the keep is under attack. a la. Forget the old man. I'll come with you. Wait a second. Looks like there's something in this cage. Don't bother with that. Lost the key ages ago. Poor fellow screamed for weeks. See if you can get it open with some picks. We'll need everything. So don't unlock that. Good, A. แป๊บนึงแถบออกเลยครับชิว Take all my means เง่ง่ายเก็บอันแบบนี้ก่อนเลยครัก็ไอชุดนี้ยอย่าไปสนใจมัน <laughs> ผมเคยละมันก็คือชุดตักวแบวชอะแป๊บนึงนะขอดูของแป๊บนึงได้ รีบอ่ะอืมอันนี้ใส่ไว้โอเคแล้วก็แท็บออกมาดูนี่เราก็มีหมวกแล้วนะฮะบายบาตามไปนี่ไป Where in oblivion are we supposed to go? Where's the way out? <laughs> Stormbugs, get them! เ,เรามีอาวุธในตำนานใครจะฆ่าเราได้อะไรไปนะี่เก็บไปเก็บเก็บออกอ่าไอเทมอ๋ออยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนไอ้นี่ไงเก็ ไปเลยเอาเพื่อนโอ้เดินช้าจ,จาราจจาิงจริงอะไรกันอะไร สอนข้างบนนะถ้าคุณเห็นนะมันบอกให้ตรงไปเราก็ต้องตรงไปไปทางนี้ดาไม่รู้จะมีอะไรบ้างเก็บออวุธนี่ไปเดี๋ยววิ่งเฮ้ยแมงมุมนีน่วะเดี๋ยว ผนลูกฮะ ไม่มีตัวอะไรโผล่ออมาเียนะไม่ไหวกดเก็บอาวุธก่อนเฮ้ยไม่มีไม่มีสปราราอ่ะมีทั้งตัวเลยเนี่ย ไม่มีอะไรไม้ไปเอาไปไหนฮะอ๋อไ่นไงเนี่ยก็งูงูอยู่ต้นนั่นให้ไปไหนอะก็มันมีลูกศรอ,อะ ได้ไงเฮ้ยน้ำมันประตูประตูโอเคในที่สุดเราก็ถึงประตูแล้วะดูว่าข้างนอกอากาศเป็นไงเยี่ยมมังกรไงนั่งไงมังกร โอเคงั้นผมก็ขอจบคลิปแต่เพยงเท่านี้นะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรเกมอะไรไว้เจอกันในรายการโบนาทีวีคลิปหน้าครับถ้าคุณอยากให้คลิปนี้มีต่อแล้วก็คุณก็ให้กำลังใจเราได้โดยการ subscribe นะครับหรือแม่ก็แชร์สักนิดไลก์ก็ดีโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ In the house tonight, everybody just have a good cool time. Yeah. And we gon' make you lose your mind.